สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานฟังก์ชันนะครับ General Journal Add-in นะครับ หรือ GL Journal Add-in by Excel นะครับผม โดยปกติแล้วนะครับ ระบบ D365 เนี่ยจะสามารถ Import ข้อมูล GL Journal นะครับ ในกรณีที่ต้องการทำรายการจำนวนมากเนี่ยได้ผ่าน Data Management นะครับ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการจัดไฟล์ Excel Template นะครับ แล้วก็อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานและมีความซับซ้อนสูงนะครับ โดย GeneralJournal Add-in นะครับ จะสามารถลดปริมาณการทำงานการจัดไฟล์ตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็จะสามารถนะครับดึงข้อมูลหน้า GeneralJournal มาแก้ไขบน Excel แล้วก็อัปโหลดกลับเข้าไปได้เลยเป็นแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนในการทำงานกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะไปกันที่ โมดูล General Ledger ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปที่ GeneralJournal นะครับ ในหัวข้อ Journal Entry ตรงนี้นะครับผม โอเคครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดสร้างสมุดรายวันนะครับ หรือ Journal Batch Number ตรงนี้ขึ้นมาใหม่สักหนึ่งอันนะครับผม เลือก Journal Name ที่เราต้องการใช้งานนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปในไลน์ตรงนี้นะครับผม เมื่อได้ในส่วนของ Journal Batch แล้วนะครับ แล้วกดเข้ามาในไลน์ตรงนี้แล้วเนาะ เรานะครับจะไปกันในส่วนตรงนี้นะครับ ที่ชื่อว่า เราจะไปในส่วนนี้กันนะครับ ใน part ของ Open in Excel ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปดาวน์โหลด GeneralJournal Line Entry ตรงนี้มานะครับ เราจะกดดาวน์โหลดอันนี้นะครับ ครับ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดไฟล์ Excel มาจากระบบ D365 นะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ไฟล์ Excel ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะปรากฏ Journal Batch Number ตรงนี้นะครับ Description นะครับ และในส่วนของ Name ตรงนี้นะครับ ผมที่เป็นของ Journal Name เนาะ ปรากฏเพื่อแสดงให้เห็นว่าไฟล์นี้นะครับเราดาวน์โหลดมาและจะเชื่อมต่ออยู่กับ Journal Batch ไหนนะครับ หลังจากนั้นจะมีแถบข้างๆนี้ครับ ชื่อว่า Data Connector นะครับ จะเป็น Source Journal Line แล้วก็ Field เป็น Debit ที่ Field ก็จะ reference ทุกอย่างที่เรากดไปนะครับผม อันนี้นะครับเป็นแถบ Command Center นะครับ ที่จะทำให้เราสามารถอัปโหลดข้อมูลนะครับ เชื่อมจากหน้า Excel นี้สู่ระบบ D365 นะครับ หรือเชื่อมต่อข้อมูลจากระบบ D365 นะครับ ลงมาสู่ไฟล์ Excel นี้นะครับผม ในฟังก์ชันที่ชื่อว่า Add-in นะครับ ในกรณีที่เราเปิดไฟล์มาใหม่นะครับ และเราไม่เจอนะครับว่ามีแถบด้านข้างที่จะทำให้เราสามารถซิงค์ข้อมูลได้นะครับ แถบนี้นะครับจะอยู่ในเพจ Home นะครับผมเราจะอยู่ในฟังก์ชันที่ชื่อว่า Add-in อันนี้นะครับ โดยอันนี้นะครับให้เราเลือกเป็นโปรแกรมนะครับ Microsoft Dynamics Apps นะครับ อันนี้เนาะขึ้นมานะครับ ก็จะปรากฏแถบเขียวๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับผม ระบบก็จะถามว่าต้องการจะ confirm refresh ไหมนะครับ There is a change in the workbook that will be overwritten by refresh นะครับ อันนี้หมายความว่าในกรณีที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรานะครับ มีการใส่ข้อมูลไว้แล้วเนาะ แล้วปรากฏว่าเรามีการไปเพิ่มบรรทัดนะครับ หรือทำข้อมูลใดๆก็ตามที่แตกต่างกันระหว่างไฟล์หน้า Excel นี้กับระบบ D365 นะครับ ถ้าเรา confirm refresh ไปนะครับ ระบบมันจะดึงข้อมูลจากระบบ D365 ลงมาเพจใส่ไฟล์นี้ทำให้ Data ตรงนี้หาย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของ User แต่ละท่านด้วยนะครับ อันนี้ผมจะขออนุญาตกด yes ไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่าอันนี้เป็น batch เปล่าเนาะ เรายังไม่ได้มีการใส่ข้อมูลอะไรไปครับ ครับ ในส่วนของไฟล์นี้นะ ก็จะอิงมาจากหน้าจอของการ key GeneralJournal Entry นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Date Company นะครับ Account Type นะครับ Non Ledger Account ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะใส่เป็นพวก Customer Account นะครับ Vendor Account หรือเป็น Bank Card เนาะที่ไม่ใช่ Ledger Account ตรงๆ เราจะใส่ในช่องนี้กันนะครับ Main Account ก็เป็นการ key Main Account เข้าไปตรงๆ ในการจะปรับปรุงนะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนของ Description ครับ Currency อันนี้กรอกเป็น Debit Credit นะครับ ตามการลงบันทึกบัญชีนะครับ Offset Account Company ครับ แล้วก็ Offset Account Type ครับ เหมือนกันครับ เป็นการเลือก Type ของบัญชีที่เราเลือกใช้ของ ประเภทที่เราต้องการทำรายการด้าน Offset นะครับผม แล้วก็เช่นเดียวกันครับ จะเป็น Offset Non Ledger นะครับ กรณีที่กรอกคู่ Offset นะครับ เป็นสิ่งที่เป็นการ์ดนะครับผมไม่ใช่ Main Account เนาะ เช่น Vendor Bank นะครับ Customer เนาะ ถ้าเกิดต้องการกรอกเป็น Main Account แล้วก็มาใส่ที่ช่อง Offset Main Account นะครับผม ในส่วนของ Part Line Number อันนี้ไม่ต้องกรอกนะครับ ระบบจะ generate มาให้นะครับผม อันนี้ผมขออนุญาตเพจข้อมูลตัวอย่างนะครับ ที่ผมจัดเตรียมไว้เนาะมาเป็นตัวอย่างให้ดูกันนะครับผม ก็เราจะเพจข้อมูลอย่างนี้ลงไปนะครับ ประหนึ่งว่าเรากำลังจะลงบันทึกบัญชีเนาะเป็นแบบนี้นะครับ โดยที่มี date 3 date นะครับ ใส่ company เป็น company ตัวอย่างเข้าไปให้ดูนะครับ เป็น description นะครับผม ลงบันทึก bank fee นะครับ วันที่ 11 13 14 นะครับ main account 609999 นะครับผม offset กับคู่แบงค์ที่จะตัดบัญชีออกไปนะครับเมื่อเราทำการกดและเพจข้อมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการกด publish กันขึ้นไปนะครับ เพื่อให้ข้อมูลที่เรากรอกนี้เข้าไปสู่ระบบ D365 นะครับผม เมื่อเรากด publish เสร็จนะครับ ระบบก็จะขึ้น journal total นะครับ debit credit ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการบอกยอด balance ระหว่าง debit กับ credit นะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูในระบบ D365 กันต่อนะครับผม โอเคครับ ที่หน้า D365 นะครับผมให้เรากด refresh 1 ครั้งนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ สิ่งที่เราเพจข้อมูลไปนะครับผมในหน้านี้นะครับ ก็จะมาในหน้า Excel ก็จะมาปรากฏในหน้า D365 แบบนี้เลยนะครับผม ก็ช่วยฟังก์ชัน Add-in ก็ช่วย provide ให้พี่ๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องมากรอกข้อมูลนะครับในหน้า D365 ทั้งหมดเนาะสามารถไปกรอกใน Excel แล้วก็ Add in เข้ามาได้ในกรณีที่มีการคีย์ Journal หลายบรรทัดนะครับผมในหน้าของ D365 เนาะ และอย่างที่ผมสังเกต อธิบายไปนะครับ 2 หน้านี้จะเชื่อมต่อกันนะครับ ผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผมลบบรรทัดนี้ไปนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันใน Excel เนาะว่าบรรทัดมันจะหายไปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะลองไปแสดงให้ดูนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่หน้า Excel กันนะครับผม จากที่เมื่อกี้ผมได้ ลบ 1 บรรทัดออกไปจากหน้า D365 เนาะซึ่งเป็นบรรทัดนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ ผมที่ไฟล์ Excel เนาะที่บอกว่าเชื่อมต่อกันนะครับหลังจากที่เราลบเสร็จกลับมาที่ไฟล์ Excel นะครับ ที่ Data Connector ให้เรา refresh สักหนึ่งทีครับ โอเคครับ จะสังเกตเห็นว่าบรรทัดสุดท้ายนี้นะครับ ก็จะหายไปเลยเนาะ ก็คือข้อมูลครับมันจะเชื่อมต่อกันเนาะเราลบอะไรที่หน้า D365 นะครับ มันก็จะหายไปที่หน้านี้ด้วยเช่นกันนะครับผม รวมถึงยอดjournal total amount อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะปรับจะเปลี่ยนไปตามข้อมูลที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมสำหรับเรื่อง General Ledger Add-in นะครับ Journal Add-in ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม หาก หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีประโยชน์ต่อ พี่ๆ user ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ